พนักงานราชการ พนักงานกระทรวง ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ซึ่งมีส่วนที่ต้องการอยากจะให้มีการ ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยประมาณ 100,000 กว่าคนนะครับ ที่มายื่นหนังสือในวันนี้นะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะเชิญคุณสมคิดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับ เรื่องการร้องทุกข์มา ได้ชี้แจงคร่าวๆกับทางสื่อมวลชนนะครับ
นายสมคิดหอมเนตรนะครับ ได้รับคำร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องพนักงาน กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประกอบด้วย พนักงานราชการ พนักงานกระทรวง ซึ่งเฉพาะพนักงานกระทรวงซึ่งเป็นลูกจ้าง ชั่วคราวนะครับ 132,000 คน แล้วก็ลูกจ้างประจำ แล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวที่เป็นลูกจ้างรายวัน ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการที่นโยบายของรัฐ โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ดูแลไม่ทั่วถึง วันนี้เนี่ย 131 สายงานจึงมาขอความช่วยเหลือจากท่านนายแพทย์ระวีนะครับ เพื่อผลักดันในเรื่องนี้ครับ ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบเดินทางมาร่วมด้วยขอเรียนเชิญครับ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวอภิสราธรพันธ์พหลเวชนะคะ มาจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสายสนับสนุน ซึ่งเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะคะ ในสถานการณ์โควิดทุกรอบการระบาด คนเหล่านี้คือลูกจ้างรายวัน รายคาบ ลูกจ้างชั่วคราว รายเดือน พนักงานกระทรวงสาธารณสุขหรือธกส.ก็จะมีเวรเปนะคะ เข็นเปรับส่งผู้ป่วยโควิด เคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ทุกการสัมผัสด่านหน้า อุ้มแบกหาม ส่งกลับขึ้นรถด้วยชุดป้องกันอันน้อยนิด ตามมีตามเกิดนะคะ โดยเฉพาะรพช.ที่สงวนชุด PPE ที่มีจำกัดไว้แค่หมอและพยาบาลทุกๆการสัมผัสของเวรเปคือความเสี่ยง เพราะไม่รู้ว่าผู้ป่วยเหล่านั้นติดเชื้อมาหรือยัง เจ้าหน้าที่การคัดกรองประกอบด้วยผู้ช่วยเหลือคนไข้พนักงานห้องบัตร เจ้าหน้าที่เวชระเบียน คนงานหรือพนักงานอื่นๆ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่ชุดป้องกันก็แค่เสื้อพลาสติกแมสถุงมือตามอัตภาพ อยากจะขอ ความเมตตาจากผู้ที่มีอำนาจนะคะ คือให้ช่วยเหลือพวกเราพวกดิฉันก็คือทำงานมาเป็นลูกจ้างเป็นสายสนับสนุนคือซึ่งเคียงบ่าเคียงไหล่ กับคุณหมอนะคะ แล้วก็พยาบาล แล้วก็เภสัชกรนะคะ เป็นมดงานเล็กๆนะคะ ของแต่ละโรงพยาบาลซึ่งพวกเราคืองานหนักมาก แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องโควิดนะคะ ก็คืออยากจะขอความกรุณา ให้ <laughs> ผู้มีอำนาจช่วยเหลือนะคะ ค่ะ
จาก โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนะคะ เรามากันเป็นตัวแทนในนามของทั้งสี่ภาคนะคะ เพื่อที่จะมาเสนอ หนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรม และขอความเมตตาจากผู้ใหญ่เพื่อเพิ่มค่าแรงให้กับพวกเรา ซึ่งพวกเราทำงานกันมาเวลานานมาก 20 ปี 30 ปี ค่าแรงเรายังไม่ถึง 15,000 เลยค่ะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาขอกราบ ขอความกรุณาจากผู้ใหญ่ในกระทรวงและก็ทาง รัฐบาลให้มาช่วยเหลือพวกเราค่ะ
ขออนุญาตที่จะเสนอเหตุผลที่จะต้องมีการ ร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มก็ว่า พนักงานเป็นแสนคน ของกระทรวงนะฮะ เงินเดือน ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ ค่าแรงอยู่เพียง300 บาททำงานมาได้เป็น10 ปี นะฮะก็ยังอัตรา เงินเดือนรายวันต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ คนงานต่างด้าวเงินเดือนยังมากกว่าคนไทย ซึ่งเขามีความเสี่ยงก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะส่งเรื่องไปยัง รัฐบาลต่อไปให้ช่วยเหลือเห็นใจของคนเหล่านี้ 100,000 กว่าคนนะครับ ขอบพระคุณครับ